สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NBA Thailand Inside ช่องที่รวบรวมข่าวสาร บทวิเคราะห์เจาะลึก และเรื่องราวต่างๆ มากมายของบาสเกตบอล NBA กันครับ ฝากกด Like กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ
ผู้เล่นใน NBA นั้นเมื่อก้าวเท้าเข้าสู่สนามการแข่งขันแล้ว การบาดเจ็บถือว่าเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตามมาได้เสมอๆ แน่นอนว่าผู้เล่นทุกคนนั้นไม่มีใครอยากที่จะบาดเจ็บ เพราะมันหมายถึงการขาดโอกาสในการลงสนาม และการขาดรายได้จากช่องทางต่างๆ รวมถึงเมื่อหายจากอาการบาดเจ็บมาแล้ว สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ ฟอร์มการเล่นที่อาจจะตกลงจนผิดหูผิดตา จนผู้เล่นบางคนนั้นบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายคนต้องเลิกเล่นไป หลายคนต้องเล่นต่อด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่เหมือนเดิม แต่มันไม่เป็นเช่นนั้นกับชายที่ชื่อเดอริก มาเทลโรสหรือดีโรสที่เรารู้จักกัน โรสนั้นเกิดและเติบโตที่ชิคาโกในย่านแองเกิลวูดซึ่งย่านนี้ถือว่าเป็นย่านที่อันตรายที่สุดของเมืองชิคาโก ย่านนี้มีทั้งอาชญากรรม การฆาตกรรม ยาเสพติด ซึ่งย่านนี้เป็นย่านที่น่ากลัวมาก โดยในวัยเด็กนั้น คุณพ่อของเขาแบรนดาโรสได้สอนบาสเกตบอลและกีฬาอีกหลายชนิดให้กับเดอริคโรสเพื่อหวังว่าตัวของโรสนั้นจะไม่ยุ่งกับอบายมุขและกลุ่มคนในสลัมของย่านแองเกิลวูด ซึ่งโดยพรสวรรค์ของโรสนั้น ทำให้ตัวของเขานั้นพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งโรสได้บอกว่า ในวัยเด็กนั้นเขาได้มีโอกาสไปดูเกมของชิคาโกบูลซึ่งทำให้ตัวของโรสนั้นชื่นชอบทีมชิคาโกบูลเป็นอย่างมาก ด้วยฝีมือที่โดดเด่นบวกกับพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม ในช่วงระดับมัธยมนั้นโรสได้เข้าเรียนที่ไซเมียนคาเรียอะคาเดมี่ โดยเขาสวมเสื้อหมายเลข 25 เนื่องจากเบนวิลสันยอดนักบาสเกตบอลที่เป็นตำนานของโรงเรียนนั้นเสียชีวิตในวัยเพียง 17 ปีจากการถูกฆาตกรรม ในช่วงแรกของการเล่นระดับมัธยมนั้นโรสไม่ได้รับโอกาสมากมายสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ตัวของโรสนั้นได้พิสูจน์ให้เห็นตัวเองเห็นแล้วว่าเขามีดี จนโค้ชคนใหม่โรเบิร์ตสมิธนั้นเห็นแวว ซึ่งในปีนั้นโรสทำเฉลี่ยถึง 19.8 แต้ม 8.3 แอสซิสต์และ 2.4 สตีล เป็นตัวความหวังของโรงเรียนเลยก็ว่าได้ และตัวของเขานั้นถูกจัดอันดับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในระดับมัธยมของอิลลินอยส์ ซึ่งในช่วงที่โรสนั้นเล่นในระดับมัธยมนั้น โรงเรียนของเขานั้นมีสถิติชนะถึง 120 นัด และแพ้เพียงแค่ 12 นัดเท่านั้น จนเขาถูกโหวตจากสื่อหลายสำนักว่าเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมในระดับมัธยมเลยทีเดียว นั่นทำให้ตัวของโรสนั้นได้โอกาสต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะอยู่ในแบรนด์ของ Air Jordan หรือถูก ESPN จัดอันดับว่านี่คือ point guard เด็กมัธยมที่ดีที่สุด ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นและทักษะที่ยอดเยี่ยม เดอริคโรสนั้นเป็น point guard ที่ลุยในได้ จ่ายบอลดี ครองบอลอย่างเหนียวแน่น จนทำให้มหาวิทยาลัยหลายต่อหลายแห่งนั้นสนใจ แต่สุดท้ายแล้วเดอริคโรสก็ตัดสินใจไปเล่นให้กับมหาวิทยาลัยเมมฟิสที่มีโค้ชจอห์นคาลิปารีคุมทีมอยู่ ซึ่งโค้ชคาลิปารีนั้นได้เห็นแววของเดอริคโรสมาตั้งแต่ช่วงมัธยม และชื่นชอบรูปแบบการเล่นของเดอริคโรสมาก ซึ่งที่มหาวิทยาลัยเมมฟิสนั้น โรสได้เปลี่ยนมาสวมใส่หมายเลข 23 แทนหมายเลข 25 เนื่องจากหมายเลข 25 นั้นถูก retire ไปเพื่อเป็นเกียรติให้แก่เพนนีฮาร์ดเวย์ ในการเล่นในระดับมหาวิทยาลัยนั้น ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งความยอดเยี่ยมของเดอริคโรสได้ เขาพาทีมชนะ 26 นัดรวด โรสทำคะแนนในระดับมหาวิทยาลัยเฉลี่ย 14.9 แต้ม 4.7 แอสซิสต์ และถูกยกย่องจากสื่อทุกสำนักว่านี่คือ point guard ที่ดีที่สุดในปีนั้น รวมถึงในการเรียนในปีแรกกับเมมฟิสนั้น เขายังถูกเสนอชื่อเข้ารับรางวัลบ๊อบคูซี่อวอร์ดอีกด้วย และนั่นทำให้โรสตัดสินใจจะ draft เข้าสู่ใน NBA หลังจากที่เรียนที่เมมฟิสได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามโรสนั้นเกือบที่จะไม่ได้ draft เข้าสู่ใน NBA แล้ว หลังจากที่เรียนจบในปีหนึ่ง เนื่องจากมีการโต้แย้งหลายอย่างกันเกิดขึ้น ได้เป็นการกล่าวหาว่าโรสนั้นมีการเปลี่ยนเกรดในระดับมัธยมจากเกรด D เป็นเกรด C เพื่อใช้ในการเข้ามหาวิทยาลัยได้ โดยตัวของโรสนั้นถูกกล่าวหาว่ามีส่วนรู้เห็นในการเปลี่ยนเกรด และโรงเรียนไซเมียนที่โรสเคยอยู่นั้น ก็ถูกกล่าวหาว่ามีการสมรู้ร่วมคิด และมีการสอบที่ไม่ได้มาตรฐาน จนต้องมีการเชิญผู้ตรวจการศึกษาในเมืองชิคาโกเข้ามาสอบสวนในกรณีนี้ แต่สุดท้ายแล้วคำกล่าวหานั้นก็ได้ถูกยกตกไป และโรสนั้นก็ได้ตัดสินใจเข้า draft สู่ใน NBA โรสถูกเลือกเป็นอันดับที่ 1 ในฤดูกาล 2008-2009 โดยชิคาโกบูลซึ่งหลังจากการ draft แล้ว เขาถูกเลือกให้ไปทดสอบฝีมือผู้เล่นชุดตะลุยโอลิมปิกที่กรุงปักกิ่งด้วย แต่โรสก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณเอ็นหัวเข่าขวา จนต้องพักการซ้อมในช่วงซัมเมอร์ลีก แต่ก็ยังสามารถกลับมาเล่นได้ในช่วงพรีซีซั่น ในช่วงเปิดฤดูกาลปี 2008-2009 นั้น โรสในฐานะ rookie ของทีมชิคาโกบูลสามารถทำแต้มได้เกิน 10 แต้ม 10 เกมติดต่อกัน ทำให้ตัวของเขานั้นได้รับรางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีในเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม รวมถึงยังพาทีมบูลเข้าสู่ในรอบเพลย์ออฟอีกด้วย นั่นทำให้เดอริคโรสได้รับรางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี ซึ่งเป็นผู้เล่นของบูลคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ ต่อจากไมเคิลจอร์แดน เอลตันแบรนด์ที่สามารถคว้ารางวัลนี้มาครองได้ โดยโรสนั้นทำเฉลี่ย 16.8 แต้ม 6.3 แอสซิสต์ในปี rookie และฤดูกาลถัดมาความซวยก็เริ่มเข้ามาหาเดอริคโรส เขาเริ่มต้นฤดูกาลด้วยอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้า ในเกมอุ่นเครื่องก่อนเริ่มฤดูกาล และเมื่อกลับมาเล่นได้ไม่นาน ในเดือนพฤศจิกายนนั้น โรสก็มีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าเพิ่มขึ้นมาอีก แต่ก็ไม่ได้หนักหนาสักเท่าไหร่ ซึ่งในปีนี้นั้นโรสยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และติดทีมออลสตาร์ครั้งแรกในฐานะตัวสำรอง และในปีนี้เขาก็พาทีมเข้าสู่ในรอบเพลย์ออฟ แม้ว่าจะแพ้ไปในรอบแรกกับคลีฟแลนด์ก็ตาม แต่สถิติส่วนตัวนั้นถือว่ายอดเยี่ยมมาก โดยในซีรีส์นี้โรสทำไปถึง 26.8 แต้ม 7.2 แอสซิสต์ นั่นทำให้สื่อต่างๆ เริ่มจับตามองโรสว่าด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว การครองบอลที่เหนียวแน่น และการกระโดดที่ทรงพลัง รวมถึงเกมรับที่ยอดเยี่ยม และการจ่ายบอลที่ได้เปรียบ ในฤดูกาลถัดมาปี 2010-2011 นั้น โรสพาทีมชิคาโกบูลชนะ 62 นัด และแพ้เพียงแค่ 20 นัดเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะเกิน 60 นัดของสโมสรชิคาโกบูลนับตั้งแต่ปี 1997 ถึง 1998 นอกจากนั้นโรสยังเป็นผู้เล่นคนที่ 3 ตั้งแต่ปี 1972 ถึง 73 ที่ได้คะแนนเกิน 2,000 คะแนน 600 แอสซิสต์ ต่อจากไมเคิลจอร์แดนและเลบรอนเจมส์ที่สามารถทำได้ โดยในปีนี้นั้นโรสทำเฉลี่ยถึง 25 แต้ม 4.1 รีบาวด์ 7.7 แอสซิสต์ และในปีนี้เดอริคโรสก็ได้รับรางวัล MVP ไปครอง ซึ่งถือว่าเป็น MVP ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA เลย โดยโรสได้ MVP ในช่วงอายุ 22 ปี 6 เดือน อย่างไรก็ตามในรอบเพลย์ออฟนั้น บูลที่มีเดอริคโรสเป็นแกนนำก็แพ้กับไมอามี่ฮีทที่มีเลบรอนเจมส์ เดเวนเวด คริสบอส นั่นทำให้ตัวของโรสนั้นผิดหวังกับฟอร์มตัวเองเป็นอย่างมาก เพราะในซีรีส์นี้เขายิง field goal เพียงแค่ 39% เท่านั้น และยิง 3 คะแนนได้เพียงแค่ 24% เท่านั้น โรสต่อสัญญากับบูลออกไป 5 ปี 94.8 ล้านดอลลาร์ และปีถัดมาเขายังคงติดออลสตาร์เช่นเดิม แต่ตัวของเดอริคโรสนั้นเริ่มมีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนอีก นั่นทำให้ในฤดูกาลนี้โรสเล่นได้แค่เพียง 39 นัดเท่านั้น และเมื่อเข้าสู่ในรอบเพลย์ออฟกับซิกเซอร์ เดอริคโรสได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าซ้าย และต้องไป MRI ซึ่งผลปรากฏออกมาว่าเดอริคโรสนั้นเอ็นหัวเข่าซ้ายฉีก และต้องพักฟื้นเป็นเวลา 8-12 เดือน จนฤดูกาลถัดมาโรสไม่สามารถจะเข้าเล่นใน NBA ได้และต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาและฟื้นฟูเข่าที่โรงพยาบาล รวมถึงต้องกายภาพบำบัดอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามในปี 2013-2014 นั้นโรสได้กลับมาเล่นหลังจากพักไปกว่า 1 ปี ซึ่งในเกม pre-season นั้นโรสทำไปถึง 22 แต้ม ในเกมเจอกับดีทรอยต์พิสตันจนเจ้าตัวนั้นดีใจมาก ถึงกับบอกว่าผมดีใจมากที่สามารถกลับเข้าสู่ฟอร์มเดิมได้ และผมคิดว่าผมกระโดดสูงได้เท่าเดิมแล้ว หรือไม่ก็กระโดดสูงเพิ่มถึง 5 นิ้วเลยทีเดียว และเมื่อเปิดฤดูกาลมาโรสได้ประกาศว่าตัวเขานั้นสมบูรณ์เต็มที่ และกลับมาเล่นได้เหมือนเดิม แต่ในวันที่ 22 พฤศจิกายนนั้น ความซวยก็กลับมาเยี่ยมเยียนโรสอีกครั้งหนึ่ง ตัวเขานั้นได้รับบาดเจ็บบริเวณเข่าขวาในเกมกับ Portland Trail Blazers ซึ่งมีการ MRI และผลก็คือหัวเข่าขวาของโรสนั้นฉีกขาด และต้องได้รับการผ่าตัดด่วน ซึ่งทีมชิคาโกบูลได้ประกาศว่าเดอริคโรสจะไม่กลับมาเล่นในฤดูกาลนี้แล้ว ในปี 2014-2015 โรสกลับมาจากอาการบาดเจ็บ แต่เขาเปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อเล่นไปได้เพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้น แต่ก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนบริเวณหัวเข่าของเขาตามมาอีก จนในเดือนกุมภาพันธ์ โรสออกมาประกาศว่าตัวของเขานั้นต้องเข้ารับการผ่าตัดบริเวณหัวเข่าอีกรอบ และไม่มีกำหนดการกลับมา ซึ่งเป็นการบาดเจ็บหัวเข่าขวาของเขาครั้งที่ 2 ในจุดเดิม แต่โรสก็ใช้เวลาไม่นาน โดยใจที่สู้บวกกับการรักษาที่ดีที่สุดของแพทย์ โรสสามารถกลับมาได้ในเดือนเมษายน แล้วก็พาทีมชิคาโกบูลเข้าสู่รอบเพลย์ออฟ ซึ่งในรอบเพลย์ออฟนั้น โรสทำเฉลี่ยถึง 20.3 แต้ม 6.5 แอสซิสต์ และ 1.2 สตีล โดยในปี 2015-2016 นั้น ในเกมพรีซีซั่น ข่าวเคราะห์ของเขาก็มาถึงอีกครั้ง โรสบาดเจ็บบริเวณใบหน้า ทำให้ตัวของเขานั้นต้องสวมใส่หน้ากากครอบหน้า เพื่อป้องกันการกระแทก ในฤดูกาลนี้ โรสเล่นให้กับบูลไปเพียงแค่ 66 นัด ซึ่งถือว่ามากที่สุดในรอบ 5 ปีเลยทีเดียว ในฤดูกาลถัดมาปี 2016-2017 บอร์ดของบูลนั้น เริ่มเล็งเห็นอาการบาดเจ็บของเดอริคโรสที่มากขึ้นตามลำดับ รวมถึงอยากจะล้างทีมใหม่ จึงมีการเทรดเดอริคโรสพร้อมกับจัสตินฮอลิเดย์และสิทธิ์การดราฟต์ไปยังนิวยอร์กนิกส์เพื่อแลกกับโจเซ่คาเดรอน จาเรนแกรนส์ โรบินโรเปส และสิทธิ์การดราฟต์อื่นๆ โรสได้จากทีมชิคาโกบูลหลังจากที่อยู่กับทีมมาถึง 7 ปี แต่อย่างไรก็ตาม การอยู่กับทีมใหม่นั้น ก็ไม่ได้การันตีว่าจะไม่บาดเจ็บเลย โรสได้รับการบาดเจ็บอีกครั้งในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าซ้าย นั่นทำให้เขาต้องผ่าตัดรอบที่ 4 กับหัวเข่าของเขาในรอบ 9 ปี หลังจากที่อยู่นิกส์ได้เพียงแค่ปีเดียว ปีถัดมานั้นเดอริคโรสได้เซ็นสัญญากับทีมคลีฟแลนด์คาวาเลียที่มีเลบรอนเจมส์นั้นเป็นแกนนำ ซึ่งแม้ว่าจะย้ายทีมก็ตาม แต่อาการบาดเจ็บก็ยังคงตามมาเป็นเพื่อนอยู่เสมอ ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนั้น โรสมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าซ้าย ทำให้ต้องพักไปร่วมเดือน จนเกิดคำถามจากสื่อว่า เดอริคโรสนั้นจะยังคงเล่นต่อใน NBA ไว้หรือไม่ และในเดือนกุมภาพันธ์ โรสก็ถูกเทรด 3 ทางคือคลีฟแลนด์คาวาเลีย ซัคราเมนโตคิงส์ และยูทาห์แจ๊ส แต่สุดท้ายนั้น แจ๊สก็ได้สละสิทธิ์ในตัวของเดอริคโรส และก็เป็นมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟที่ได้ตัวของเดอริคโรสไป ซึ่งเป็นการกลับมาร่วมงานของเดอริคโรสกับทอมทิบโด จิมมี่บัตเลอร์ และทัชกิบสันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดนั้นเคยเล่นด้วยกันที่บูล จนในฤดูกาลถัดมาถือเป็นปีที่โรสนั้นมุ่งมั่นมาก เขาต่อสัญญากับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟและในวันที่ 31 ตุลาคมนั้นเดอริคโรสก็ทำ 50 คะแนน สูงสุดในอาชีพการเล่นในเกมที่ทิมเบอร์วูฟเอาชนะยูทาห์แจ๊สไป 128-125 แต่โชคร้ายก็ยังไม่หมดไปจากตัวของเดอริคโรส ในเดือนมกราคม โรสได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าขวา นั่นทำให้ตัวของเขาพลาดการลงสนามไปเกือบเดือน และในช่วงปลายฤดูกาลก็ยังมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อศอกขวาเพิ่มขึ้นมาอีก แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บมารบกวนตลอดชีวิต เรียกได้ว่าบาดเจ็บมาหมด ทั้งใบหน้า ไหล่ ข้อศอก น่อง เข่า ข้อเท้า แต่ในปี 2019 ถึง 2020 นั้น โรสได้เซ็นสัญญากับทีมดีทรอยต์พิสตัน และตัวของเขานั้นก็ยังทำสถิติเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์ของพิสตันที่ทำได้เกิน 20 แต้ม 7 เกมติดต่อกันอีกด้วย แต่ความเจ็บก็ยังคงถามหาเดอริคโรสยังไม่หยุดหย่อน โรสได้รับบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบในฤดูกาลนี้อีกด้วย ทำให้เขาเล่นกับพิสตันได้เพียงแค่ 50 เกมเท่านั้น และในปัจจุบันนั้น โรสก็ยังคงเล่นให้กับดีทรอยต์พิสตันในฐานะตัวสำรอง ซึ่งแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนเพียงใดก็ตาม แต่ตัวของเขานั้นก็ไม่ย่อท้อ ซึ่งโรสนั้นเคยบอกเอาไว้ว่า การเล่นใน NBA มันคือความฝันของผม ตราบใดที่ยังมีทีมต้องการตัวผม ผมก็จะเล่นให้สุดชีวิต เดอริคโรสนั้นสูง 6 ฟุต 2 นิ้ว และกระโดดได้สูงถึง 42 นิ้ว เขาเป็นการ์ดที่กระโดดได้สูงมาก ชีวิตนอกสนามของเขานั้นไม่หวือหวามาก โรสมีลูกหนึ่งคนก็คือเดอริคโรสจูเนียร์ ซึ่งโรสนั้นเป็นคนที่เชื่อในศาสนามาก และเขาได้บอกเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่เจอมาตลอดชีวิตว่า พระเจ้านั้นทำทุกอย่างด้วยเหตุผล ตัวของโรสนั้นมักจะชื่นชอบรอยสักที่เกี่ยวกับพระเจ้า และสิ่งที่เขาศรัทธา รวมถึงชอบใส่สายรัดข้อมือที่เขียนเอาไว้ว่า In Jesus' name I pray นอกจากนั้นโรสยังเป็นนักบาสที่ชื่นชอบการกุศล เขาบริจาคทุนการศึกษาให้กับเด็กๆอีกหลายแห่งด้วย โรสนั้นมีมูลนิธิเป็นของตนเอง ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ส่งเสริมการเรียนของเด็ก นอกจากนั้นโรสยังมีธุรกิจทำร้านพิซซ่าในเมืองชิคาโกอีกด้วย ซึ่งโรสในช่วงที่เป็น MVP นั้น มีสินค้าหลากหลายชนิดเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็น Adidas ที่ให้สัญญา 185 ล้านเหรียญในระยะเวลา 14 ปี และแบ่งจ่าย 12 ล้านเหรียญต่อปี วิลสัน Powerade เครื่องดื่มนักกีฬา รถยนต์นิสสัน และอื่นๆอีกมากมาย นั่นทำให้รายได้รวมของเดอริคโรสนั้นมีมากกว่า 200 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว เดอริคโรสนั้นคือต้นแบบของชายยอดนักสู้ แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนเขาในทุกๆปีที่ลงเล่นก็ตาม แต่โรสได้เคยบอกเอาไว้ว่า ตัวของเขานั้นยืนหยัดและมุ่งมั่นที่จะเล่นบาสเกตบอลต่อไป แม้ว่าอาการบาดเจ็บจะรบกวนก็ตาม และนี่ก็คือเรื่องราวของการ์ดยอดนักสู้เดอริคโรส MVP ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA
NBA Thailand Inside อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ